What's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาพบกับผมกับเกม Roblox Map Anime Rangers x กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครจาก เอ่อ เอ่ออันตรงเอ่อจากด่านใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ครับผมซึ่งผมบอกเลยนะว่าเป็นตัวละครที่ คือมองว่าจะเก่งได้ไหมอ่ะมันเหมาะกับมือใหม่ละกัน นะผมอ่ะสำหรับผมนะมันก็มันก็คงจะเหมาะกับ มือใหม่นะครับอะ stat ผมปั้นมั่วนะ buff ก็ไม่ได้ใส่นะ เวลก็ไม่ได้เติม นะครับก็อ่ะตัวนี้มี cosmetic ด้วยนะมี cosmetic เฮ้ยเฟี้ยวมากนะครับผม โอเค เรามาดูในส่วนของทางด้านของ passive กันบ้างดีกว่า นะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอใช้ วิชาลับแปลภาษาแป๊บหนึ่งนะครับผมวิชาลับแปลภาษา นะครับผมอ่า นี่นะครับ คลิปนี้เสียงผมอาจจะดูเหนื่อยๆนะเพราะว่าผมถ่ายต่อจากรีวิวไอตัว จากด่านใหม่เลยนะผมอืมถ่ายต่อกันมาเลยนะซึ่งเสียงตอนนี้แบบแสบๆคอนิดๆหน่อยๆ นะครับผม นะต้องขอโทษทุกคนแล้วกันนะครับถ้าเสียงผมดูมันมันดูแปลกๆนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งระหว่างมันแปลนะครับอ่ะวิธีหาครับก็เรากดเข้ามาตรง play แล้วก็ตรงนี้ นะให้เรานะทำการเล่น story ให้ครบก่อนนะ story อันใหม่อันเนี้ยให้มันปลดล็อกเนี่ยให้มันปลดล็อกตรงนี้ก่อน นี่ครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ ซึ่งไม่ได้หายากทุกคนมัน rate แค่สามเอง นะไม่เหมือนตัวก่อนหน้านี้ rate แค่สามนะแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วทุกคนมันไม่ได้ยาก นะครับผมอ่ะ โอเคเรามา ทำการ อ่าน passive ให้ฟังเลยละกันอันนี้ผมใช้ Google ในการแปล นะถ้าไม่ถูกก็ขอโทษละกัน นะครับอ่ะโอเคครับเรามาดูในส่วนของขั้นแรกกันก่อน เอ่อการโจมตีทั้งหมดของ unit ตัวนี้ครับจะทำให้ศัตรูนะอ่อนแอลงนะครับลด ลดความเสียหายลงไปนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลา เป็นเวลาสี่วินะครับผมอ่ะแล้วก็ unit ตัวนี้ครับจะเสีย สภาพร่างกายของตัวเองนะฮะตลอดเวลานะครับผมสามารถนะฮะ แบบใช้เอ่ออันนี้วงเล็บนะที่ใน Google มันแปลให้ผม นะครับวงเล็บก็คือสามารถแบบใช้เองเมื่อวาง unit นะซึ่งผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับแล้วจะกลายเป็น unit เอ่อ A เอ ที เค นะครับก็คือเพิ่มเอ่อ เอช พี นะครับปัจจุบันเพิ่มขึ้นสามเท่าร่างนี้จะคงอยู่ตลอดเอ่อถาถาวร ตลอดไปนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็น passive นะ ซึ่ง passive ดูงงงนะครับผมอ่ะตัวนี้ครับปล่อยได้กี่ตัวเอ่ยปล่อยได้หนึ่งตัวนะครับเนี่ยตัวนี้ นะอ่ะตัวนี้ปล่อยได้หนึ่งตัว นะครับอันนี้เป็นเวลหนึ่งนะโอ้แต่ว่าความสามารถเยอะมาก นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวทำการ ตัดไปในเกมเลยละกันนะครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอตัดไปในเกมเลยละกันนะครับผม โอเคทุกคนเรามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะมา เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะขั้นแรกครับเลือดมาที่ สามพัน damage สี่พันเจ็ดร้อย นะ cooldown สอง สองจุดหนึ่งนะครับระยะสิบครับ speed ที่ สามจุดสาม นะขั้นแรก up สี่พัน ขั้นนี้ครับเลือดกลายเป็น ห้าพัน นะครับ damage หกพัน นะครับ cooldown สองจุดหนึ่ง นะระยะสิบสามครับ speed ที่ สามจุดสาม ขั้นต่อไป สี่พันห้าร้อย ครับผม ขั้นนี้เลือดกลายเป็น แปดพัน ครับ damage หกพัน นะฮะ cooldown สองจุดสองจุดสี่ ครับระยะสิบห้า speed ที่ สามจุดสาม นะขั้นต่อไป ห้าพัน นะ เออแป๊บนึงนะ อ่ะขั้นนี้ครับเลือดจะกลายเป็น หมื่นสามพัน damage อยู่ที่ เจ็ดพัน นะ cooldown ที่ สองจุดสี่ ครับระยะที่ สิบเจ็ดจุดสี่ นะแล้วก็ speed ที่ สี่จุดสี่ ขั้นต่อไป ห้าพันห้าร้อย ครับ ขั้นนี้เป็นขั้นสุดท้ายนะ ขั้นนี้ครับเออเลือดจะกลายเป็น หมื่นสามพัน นะ damage หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมแล้วก็ cooldown นะฮะอยู่ที่ สองจุดห้า ครับระยะ สิบห้าจุดเอ้ยระยะ สิบเก้าจุดห้า นะครับ speed ที่ หกจุดหก เอ้ย speed ที่ สี่จุดหก เนี่ยประมาณนี้อ่ะมี skill กดด้วยนะครับผมเดี๋ยวกดให้ดูแล้วกัน นะครับจะเป็นยังไงเลย อ๋อก็คือกดปุ๊บ stun มอนนะครับอุ้ยโคตรโกงทุกคน เออโกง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  อ่ะเดี๋ยว เสกใหม่กัน คล้ายๆแบบพวกหนวดดำเลยอ่ะ แต่มันจะ stun ได้แค่ตัวเดียวนะฮะมันจะ stun ได้แค่ตัวเดียว ผมทำการให้ดูแป๊บนึงนะเมื่อกี้มัน stun เลยเว้ยทุกคนใช่เมื่อกี้ นะครับเมื่อกี้มัน stun เลยนะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ อ๋อ มันตายซะก่อนนะ เออมันมันตายซะก่อนอ่ะ นะครับมันตายซะก่อน เออมันดันตายซะก่อน โอ้ตายง่ายเกิน โอเคเดี๋ยวผมรอก่อน ผมว่าน่าจะต้องเอาบอสหน่อย damage มัน damage มันรุนแรงเกินไป ไอ้พวกนี้มันเลือดมันเท่าไหร่เองอ่ะยี่สิบสี่เก้าสิบไอ้นี้เองอ่ะ damage เราหลักพันเลยนะ เออ นี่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 อ่าอ๋อแบบ มันจะ stun มอนเหรอนี่ป่ะเนี่ยมันเดินช้ามากเลยเนี่ยทุกคน นะครับเออ เดินช้านะ นะครับผม นี่นะ ทำไมเสียงเกมมันไม่มีเลยวะดู นี่ผมปิดเสียงเกมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดดูนะมันต้องอยู่ในวงมันต้องอยู่ในวงด้วยหรือ โอ้เมื่อกดปุ๊บมันจะไม่มี damage นะฮะเนี่ย เนี่ยมันจะไม่มี damage เลยดูดิ คือเหมือนแบบว่าเออเนี่ยแม้พอเรากดมันจะไม่มี damage นะ damage ศูนย์ skill ศูนย์นะ โอ้โห อ่าแบบนี้เหรอโอ้มันเวลาใครมาตีมันมันมันตีกลับแล้วแบบสะท้อน damage ด้วยนะฮะดูดิ เออเฮ้ย โกงไม่ใช่เล่นนะเนี่ย เออเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะ เป็นตัวที่เก่งนะเนี่ยผมว่า นะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหมอนวิ่งช้ามากทุกคน คือแบบช้าโคตรๆนะครับเออ แบบมอนวิ่งช้ามากเลยอะนะครับอ่ะ ประมาณนี้เก่งเก่งนะตัวนี้เก่งถ้ามาเล่นสาย slow ผมมองว่าเก่งเลยนะผมโอเคครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับผม โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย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 อู้กระตุกกระตุกบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
보고 싶어도 참으라고 하지 마。看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能让你的心？